สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ อังคารพาพี่พาน้องมาเบิ่งผักค่ะ ผักที่สาวอังคารบ่งไว้ค่ะก็เก็บกินแน่แล้วเด้ค่ะ นี่ค่ะผักกาดบ้านเฮานะคะหรือเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็ว่ากวางตุ้งค่ะนี่นะคะ สาวอังคารก็ได้เก็บกินแน่แล้วค่ะ ในคลิปก่อนนู้นสาวอังคารเขาได้บ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะ ค่ะ ก็ เป็นผัก ปลอดสารนะคะนี่ค่ะก็สิมีแมงกินแน่ค่ะ นี่ค่ะมีบ่งมีหยังกินค่ะ ก็ งามบ่ค่ะ เป็นผักปลอดสารค่ะปลอดสารเคมีค่ะสาวอังคารปลูกกินเองค่ะ กำลังเป็นดอกซ้อมดอกค่ะ กำลังเป็นซ้อมดอก งามเลยค่ะเก็บกินแน่แล้วค่ะ กอกน้ำก็เก็บไปหลายเติบแล้วค่ะ ก็เหลืออยู่ค่ะ เหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ กำลังเป็นหน่วยค่ะ กล้วยเป็นกล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่ค่ะ งามเลยค่ะ ปลูกอยู่ตรงหน้าบ้านค่ะ หอมแบ่งค่ะ แต่ก็บ่ค่อยงามปานใดเที่ยค่ะ อังคารบ่ได้ฉีดเคมีหยังค่ะ ใส่แต่ปุ๋ยคอกค่ะ อังคารใส่ปุ๋ยคอกก็เป็นปุ๋ยขี้งัวค่ะ นี่ค่ะ ยมคือดกแท้น้อ ยม กำลังเป็นดอกค่ะ นี่ค่ะยมกำลังเป็นลูกนี่ เป็นตั้งแต่โคนต้นเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ ไล่ๆขึ้นมาเลยค่ะ ยม กำลังเป็นดอก นี่ค่ะดอกของเพิ่น งามแจ๊ะเอ้ย นี่ค่ะสาวอังคารก็ได้หว่านผักอัน หอมป้อมหรือว่าผักชีค่ะนี่ บ้านสาวอังคารเอิ้นหอมป้อมค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ถัดมาก็เป็นผักกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งอันนี้จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ กำลังซ้อมดอกคือกันค่ะ กำลังเป็นดอกค่ะ ซ้อมดอก ซ้อมดอกแล้ว คะน้าค่ะ คะน้ากำลังงามๆค่ะ ถัดไปก็จะเป็น ผักกาดค่ะ ผักกาดหิน ผักกาดสร้อยนะคะ ถัดมาก็เป็นผัก กาดหินค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดหิน ผักกาดหิน ผักกาดสร้อยค่ะ อันนี้เพิ่งจะหว่านค่ะ หว่านได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ แต่สาวอังคารบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามแล้วค่ะ เกิดงามดีค่ะ นี่ค่ะ คะน้าค่ะ คะน้าก็เก็บกินได้แล้วค่ะ สาวอังคารสิใส่เป็นปุ๋ยคอกเด้อค่ะ สาวอังคารสิบ่ได้ฉีดสารเคมีหยังเลยค่ะ เพราะว่าเราปลูกกินเองเนาะ สาวอังคารปลูกกินเองก็เลยบ่ ได้ใช้สารค่ะ ได้ปลูกแตง ปลูกถั่วใส่ กระถางค่ะ ค่ะ ก็กำลังขึ้นเครือค่ะ ถั่วค่ะ แตงก็กำลังติดลูกน้อยๆค่ะ นี่ค่ะ กำลังติดลูกค่ะ น้อยค่ะ ต้นพริกกับต้นมะเขือที่สาวอังคารได้ ปลูกไว้ค่ะ ก็เริ่มใหญ่แล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ เริ่มโตแล้วค่ะ นี่สาวอังคารก็ได้เก็บกินเรื่อยๆค่ะ เก็บกินตลอดเลยค่ะ พริกสาวอังคารได้เก็บกินตลอดค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ ปีนี้อากาศบ่ค่อยหนาวค่ะ บ่รู้ว่าจะได้ผลบ่ค่ะ ต้นขนุนต้นนี้ปลูกได้ 3 ปีค่ะ ก็ถึงช่วงท้ายแล้วเนาะค่ะ ก็มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ สาวอังคารสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องกันได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆ ไปค่ะ ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์กันหมดสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ